สวัสดีวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์วันที่ 13 สิงหาคม พ.ศ. 2566 เราก็เดินทางมาที่
ทางโค้ง ทางโค้งในอุโมงค์
โค้ง โค้งในอุโมงค์ที่อุบลราชธานีแยกวนารมย์ 4 ปีก่อนยังไม่มี มาปีนี้มีสะพานลอดโค้งในอุโมงค์โปรดระมัดระวังรถใหญ่ไปไม่ได้จะคา ยังคืออยู่กรุงเทพนะ เอารูปปั้นอย่างวะนะ นี่คือลอดจุดหนึ่ง จุดขาเข้าเมือง ตอนนี้ก็บรรยากาศ ตอนนี้ก็ลอดออกนอกเมือง ยามกลางคืนก็จะมีไฟสวยงามมากๆ เราก็จบคลิปเพียงเท่านี้